มันเจ็บหนักหนัก
โอ้
หายขาดครับ
ยิงเข้าไปแล้วครับ ทีมรวมเพื่อนครับ ยิงนำไปแล้วครับหนึ่ง โอ้เข้าเหมือนกันครับทีม
เออยิงดีเกิน
แมวเหมียวครับตอนนี้ก็ ยิงเข้าไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เสศิรัตเสียมนะเลี้ยว
ตอนนี้ก็
กัดอ้อดิ
แม่ช่วย
กัดมันเด็กยังจัง
ช่วยได้มั้ยจ๊ะ
สเก็ตเด็กจะซีสเก็ตอย่างนะ
แต่ครบ
โอ้เข้าไปแล้วครับทีม
แม่เป็นจังหวัดสเก็ต
แต่ครบภาษานะยังทำกับอังกฤษบ่
รวมเพื่อนครับ
เกิดว่าฝนปรังมั้ย ใหญ่
ต่อหนึ่งครับตอนนี้ก็
ปลานี่
ทีมของแมวเหมียวครับ
เดี๋ยวเล่งดิ
เรียบร้อยนี่จกอัดอัดวิดีโอ
จุดโทษ
ได้แล้ว
ได้เลย
ครับเพื่อต้องการ
กดเร่งกี่ติด
ไล่ตีเสมอ
โอ้สองหนึ่งแฮะอันนี้น้ำ เอา เอานี่น้ำ กันทะลักน้ำ
โอ้เข้าเหมือนกันครับ ก็ ยังคมครับทั้งสองทีมครับยังไม่มีใครพลาดเลยครับ
ตื่นเต้นอะไรอะไร
เอาบัญชีโทษเวียดนามหน่อยด้วยคำข้าม
ตอนนี้ก็ทีม รวมเพื่อนครับ
กูปนในจองคำคานติด
จะ ยิง เพื่อขึ้นนำ หรือเปล่าหรือยังไง โอ้เข้าครับผม นำไปสามประตูต่อสองครับผม
นอนจะแล้วนี่
อืม
คาดมีศรีรัตนวิทยา
แมวเหมียวจะยิงนะครับเพื่อ
นี่ติดปีเนี่ยนี่
ตีเสมอครับ
นู่นู่ ไปเนี่ย โอ้ยไงแม่นศรีรัตน์
ឆ្ងាយស្អីនោះ
นะ
សុបដោស៊ីរ៉ាត់នេះ ទាំងថាស្អីសុបដោថាទីបឹង
โอ้
នេះបាញ់ ណោះ
คมเหมือนกันครับอืม
โอ้อะคาเดมี่กี่ไม่ธรรมดา
ไม่ตีเสมอนะครับยังไม่มีทีมไหนครับ
กันนาเซตเลยล่ะมันถนัดเด้งเนาะ
ยิงพลาดครับ แต่ละคนก็ยิงคมเฉียบครับ
ถนัดมือขวามากกว่านะ
ยอม
บีนปีกโอ้ถอยที่
ใจนาค
นั่น ยิงเขายิงเท่ากันแล้วต้องถอยไปเลย
คนที่สี่นะครับของ ทีมรวมเพื่อนครับ
โจแท้
ครับชนเสาครับ
เฮ้ยน้องเนรเนรเลย
นี่ครับชนเสาครับ
เดี๋ยวกองเชียร์กี้
โอ้
ถ้าเข้าแล้วก็ชนะเลย
ทีมแมวเหมียวครับได้เปรียบแล้วครับงานนี้ครับ ดูครับ รู้สึกว่า
โอ้แพ้แล้ว
สายตาเว้ยบางนู่นนังสายตาจะเล่นดึงจากกิจทาง ตามใหม่เลยพี่ ตอนเจียเลย
เรียบร้อย
ตอนเจีย
ยังไงก็จู
ตอนเจีย
สรุปครับก็ สกอร์ก็ทีมแมวเหมียวครับ ยิงจุดโทษชนะ ทีมรวมเพื่อนไปครับด้วยสกอร์ ไป ห้าประตูต่อสี่ เอาครับเดี๋ยวก็พิธีการก็ครับก็เดี๋ยวจะ มีการมอบรางวัลนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้นักกีฬา ทุกทีมนะครับเดี๋ยวให้เข้ามาที่สนามฟุตบอลนะครับเดี๋ยวก็จะทำพิธีการปิดแล้วก็รับรางวัลนะครับในครั้งนี้ครับ ขอเชิญนะครับ